โทนเนอร์ตัวนี้ไม่ใช่ cleanser นะทุกคน ตอนแรกอะหนูเข้าใจผิดมาตลอดเลย <laughs> จะบอกว่าตอนนั้นนะพอพูดอยู่น้องก็แบบห้ามเฮ้ยไม่ใช่พี่นกพูดผิดพี่นกพูดผิดนะเออจะบอกว่าตัวเนี้ยจะเป็นโทนเนอร์นะคะที่รักค่ะจะผลัดเพลสิวนะปรับสมดุลนะคะ ผิวให้เรานะ ดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนะคะ ใช้ทาหน้าตรงนี้ เช็ดตรงหน้าตรงนี้ แบบเฮ้ยตอนที่แบบว่าตัวเนี้ย ตัวสำลีที่โดนโทนเนอร์ตัวนี้สัมผัสผิวรู้สึกสดชื่นมาก และตัวนี้นะคะสามารถทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ กระจ่างใสขึ้นด้วยรอยสิวรอยดำจางลงนะคะ จะบอกว่าเป็นโทนเนอร์ที่สารพัดประโยชน์เลย แล้ววันนั้นนะ ตอนที่ใช้นะคะรีวิวให้นะคะ จะบอกว่าอุ้ยดูสิเขาซึมไวมากแห้งแล้วเห็นไหม อุ้ยผิวหน้าดีมาก จะบอกว่าตัวนี้เป็นโทนเนอร์สารพัดประโยชน์เลยนะ จะใส่กับหนังศีรษะก็ได้ ไม่สระผม2 วันอ่ะ ผมยังไม่มันเลยอ่ะ ปกติแล้วเป็นคนที่ผมมันมาก ไปแอบศึกษามานิดนึง ป้องกันเรื่องรังแคได้ด้วย ตัวนี้เป็นนะคะสกินแคร์ของ The Ordinary ทุกคนค่ะนี่เลย น่ารักมาก เป็นนะคะโทนเนอร์ที่สารพัดประโยชน์เลย ไม่ว่าสำลีหรือจะใส่มือก็ได้แต่เนี้ยชอบแบบ feel อารมณ์ใส่สำลี จะใช้กับข้อศอกแบบนี้ก็ได้ เป็นโทนเนอร์ที่ใช้ได้สารพัดประโยชน์และใช้เปลืองมาก ก็ว่าทำไมเขาถึงทำแบบขวดใหญ่มาขนาดเนี้ย เออ แล้วใช้ได้นานด้วยนะ ราคาหลักร้อยที่รัก ตัวนี้ไม่ต้อง pre-order แล้วนะทุกคน ตัวนี้นะคะเขามีช็อปที่ไทยแล้วจ้า และตอนนี้นะคะ ใครที่อยากได้โทนเนอร์ตัวนี้นะคะของ The Ordinary ทุกคนค่ะ น้องปักตะกร้าให้ใต้คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้ใช้นะคะ รับรองติดใจแน่นอนจ้า